เอาเป็นว่าพี่จะให้กำลังใจเราในทุกๆเรื่อง พี่เข้าใจความรู้สึกอันนานะ เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจในสิ่งที่อันนาคิด แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่อันนาเป็นอยู่ตอนนี้ มาเราทุกคนยืนอันนาไปยืนตรงกลางเลย
เผื่อจานหนึ่งเผื่อจานหนึ่ง
เออยืนกลางเรายืนล้อมวงนี่ล้อมวงในวงนี้
คือแบบว่าก่อนที่จะเข้าพิธีการครับ
มันสั่งข้าวยังไงนะครับ
ก่อนจะเข้าพิธีการมึง shouting ก่อน
ก่อนก่อน
แล้วก็พิมพ์บอกเขาว่าเอาอะไร
อันนา อันนาก่อนที่จะเข้าพิธีการ อันอันนาแบบ จ่ายยืมรถได้ไหม
เข้ามาเลย
เคนเคนเคนเอาส้มตำให้จานเลย
เฮ้ยจะรอดอะไรเนี่ย
วงไหนก็ได้มั้งวงไหน
อันนี้อันนี้คือวงไหนครึ่งวงกลมเหรอ
ก็นี่ไงก็วงที่เป็นขอบ
รอบเลยรอบเลยรอบ
ไม่จะรอบทำไมทุกคนไม่กระจายอ่ะ
รอบไปเลย
อีโมกระเป๋า
ยังเหลือคนอีกเยอะ
นี่ไงตามช่องเนี่ยยืนได้เลยเนี่ย
ยังมากันไม่ครบ
ไปยืนซ้อนกันทำไมตรงนั้น
เบียด
ข้าวหลามมานี่ข้าวหลาม
เออตรงนี้
เจ็ดกูกระเป๋าสี่เก้าสามนะ
ทวงตังกันซะดู
ยืมคือยืมไง
ฉลามขยับมาทางแม่หน่อย
ถ้ามันไกลไปเนี่ยเอามาขอบวงนอก
เขาเรียกในน้องอันนี้
ขอบวงนอก
กระดึบกระดึบ
วันนี้นะครับเป็นวันเกิดพี่โจนะครับก็
Happy birthday อะไรวะ
ที่พะโลเรียกทุกคนมารวมกันตรงนี้นะคะพะโลอยากจะให้ทุกๆคนพูดถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่ออันนาในเรื่องดีๆเพื่อส่งให้น้องไปอยู่ต่างประเทศให้ได้มีความทรงจำดีๆร่วมกันก่อนที่เราจะได้จากลากันแต่พี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีกนะนะ
ได้ค่ะบอส
ผมพูดก่อนครับสำหรับผมนะผมว่าน้องเป็นคนที่น่ารักมากขยันทำงานแล้วก็เอาง่ายๆว่าเป็นเด็กที่น่ารักอะสำหรับผมนะอันนี้จะวนซ้ายหรือวนขวาก็แล้วแต่นะ
วนขวา
อ่ะเธอ
อันนี้คือ shouting กันแล้วใช่ไหมคะแบบเบามากเลยทุกคน
เช้าแล้ว
พูดถึงน้องอยู่ไหมเนี่ยมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย อ้าวไม่คอกูดับปะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ยินนะยัง
อ้าวพูดดิ
หา
จะปวด
ว่า
เขาให้พูดอะไร
อ๋อ พูดถึงอันนาอันนาเป็นเด็กน่ารัก เป็นน้องที่สดใสมีน้องแล้วรู้สึกว่าสดชื่นตลอดเวลาอยู่ด้วยแล้วไม่เหงาสุดๆไปเลย
มีใครพูดต่อครับ
ข้าวหลาม
ไล่ไปเลยครับ
ก็ น้องเป็นคนพูดเก่ง ผมรู้จักน้องแบบนั้น อาจจะไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันบ่อยแต่ว่าทุกครั้งที่เห็นแอนนาก็จะ ไม่มีความเงียบต่อไปแล้วก็ มีความสุขทุกครั้งที่น้องอยู่ด้วยครับ
ผมเหรอฮะ
ไล่ไปเลยครับไล่ไปทางขวา
สำหรับผมนะฮะผมก็ เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้จักแอนนามากพอนะเพราะผมเจอประมาณสองสามวันแต่ว่าทุกครั้งที่เจอก็คือ เสียงเสียงแอนนาทำให้ผมแบบมีพลังบวกเสมอเลยฮะแล้วก็ทำให้ผมมีความสุข ฮะแล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักมากเลยฮะ
ค่ะครูรู้จักอันนาไม่เท่าไหร่เนาะ อ่าแต่ว่าทุกครั้งที่ได้เจอค่ะอันนา เป็นคนที่ทำให้ คนที่อยู่ด้วยอ่ะรู้สึกแบบว่าเหมือนกับฟ้าเปิดฟ้าสว่างอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรา มีความรู้สึกที่ ที่สดชื่นขึ้นนะคะ คุณครูเชื่อว่าอันนาคิดมาอย่างดีแล้วไม่ว่ายังไง อันนาก็ ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอครับ
ขอบคุณฮะ
ครับก็ตามผมนะครับก็ แอนนาเป็นเด็กเป็นน้องที่น่ารักมากๆนะครับอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขมากตลกเฮฮามาก อยู่ด้วยแล้วแบบไม่ไม่เหงาเลย แล้วก็ขอบคุณแอนนามากนะครับที่สอนผมต่อย ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผมจะฝึกต่อยตามที่แอนนาสอนเพื่อไปล้มล้อตอกให้ได้ครับขอบคุณครับ
อย่ารังแกโกผม
แม่นะ เอ่ออันนาคือลูกคนแรกของลุงชินนะ อันนาคือลูกพี่ลูกน้องคนแรกของพี่นะเพราะพี่คือหลานของชิน คือพี่ดีใจมากตั้งแต่วันแรกที่ลุงชินบอกว่าอันนาคือคือลูกอ่ะ พี่ก็ดีใจดีใจที่แบบเราได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พี่ก็เห็นถึงความสดใสของเราที่ทำให้ป๊าป๊าหนูอ่ะมีความสุขเพราะว่าจริงๆคือลุงชินเขาแบบ อืมเขาไม่ค่อยร่าเริงขนาดนี้นะแต่พอมีหนูอ่ะมันทำให้โลกของเขามันแบบมันสดใสอ่ะ เออเขาแบบดูไม่เป็นดูแบบเป็นในสิ่งที่พี่ไม่เคยเห็นอ่ะอืมขอบคุณขอบคุณที่เรามาสร้างแบบความสดใสให้ให้ครอบครัวตี๋หิ้วอ่ะอืมแล้วก็ หนูไปอยู่ที่อื่นน่ะก็ดูแลตัวเองด้วยเป็นห่วงหนูและพวกเราแบบจะคิดถึงหนูเสมอสำหรับพี่คือหนูคือคือน้องที่น่ารักมากๆจริงๆคือรักน้องมากๆมากๆเลยอ่ะดูแลตัวเองด้วยนะ รักหนูรักหนู
ขอบคุณฮะ
ครับ
แล้วม่อนม่อนจะบอกว่า ถึงแม้ม่อนเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานแต่แบบ ม่อนดีใจมากที่วันนั้นพี่พูดว่าพี่อยากได้ม่อนเป็นน้องชาย ถึงแม้ตอนนี้พี่อาจจะ ม่อนอาจจะอยู่กับพี่แบบว่าอยู่กับม่อนได้แบบ ไม่นานมากแต่ม่อน รู้สึกดีมากเลยที่แบบเวลาม่อนทำอะไรผิด พี่คอยให้คำแนะนำม่อนเสมอ ถึงแม้ว่าตอนนี้ม่อนม่อนเรียนรู้จากวิธีการต่อยพี่ได้ไม่เยอะมากแต่ ม่อนสัญญาว่าถ้าพี่กลับมาเมื่อไหร่ม่อนจะพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ ม่อนอยากบอกว่า ม่อนรักพี่มาก ขอบคุณมากที่อยากได้ม่อนเป็นน้องชาย แค่นี้เหรอ
อันนาอันนาอันนา
ฮะ
อันนาคือเด็กที่น่ารักคนหนึ่งนะ คือ เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะมีแต่รอยยิ้มเสมอ ไปต่อไม่เป็น ขอบคุณมากที่สร้างรอยยิ้มให้ ขอบคุณจริง
ๆตามผมยังฮะ
ครับผม
ก็ พี่ก็เจออันนามาตั้งแต่ แรกๆตั้งแต่พี่ยังชุดเซปักตะกร้อสีแดงนัวกับอันนาอยู่หน้าโรงพยาบาลนะใช่ไหมจำได้ไหม
ใช่ใช่
พี่ก็ให้ตังค์เราไว้กินข้าวพันหนึ่งจำได้ไหม
จำได้
เออ พี่ก็ไม่มีอะไรมากน้องพี่ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกันในชุดสีนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากน้องสู้ๆพี่รักน้อง ไว้มาเจอกันใหม่ นะครับ
ครับ
ผมแล้วใช่ไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหม
ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มึงก็ไล่ขวานั่นแหละ
โอเคครับอันนาพี่ยังไม่บอกลาน้องนะ
ฮะพี่
หนูเป็นคนเก่งเสมอเลย แล้วก็ ยิ้มบ่อยๆครับสดใสสดใสเหมือนเดิม พี่เป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องแล้วก็ทุกการเติบโตของน้องพี่เฝ้ามองอยู่เสมอครับ แล้วเดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ไว้เจอกันพี่
สำหรับผมผมก็รู้จักแอนนาจริงๆแค่ สามถึงสี่ วันนี้เอง คือน้องเป็นคนอัธยาศัยดีมาก น้องน่ารัก ถ้าไปไหนไกลๆแล้วก็อย่าลืมกันนะ
ได้ๆขอบคุณฮะ
ขอบคุณแอนนามาก
อืมถึงกูสินะ จำวันที่กูจะออกจากแก๊งได้ไหม
จำได้
อืม มันมีคนเดียวที่ ที่ทำให้อยู่ตรงนี้ได้อะ นั่นก็คืออนนา ถ้าไม่มีอนนาวันนั้นก็คือ ก็ไม่มีออสการ์ที่อยู่ตรงเนี้ย จนวันเนี้ย ขอบคุณขอบคุณจริง ขอบคุณแทนทุกคนด้วย ทุกคนก็อยากขอบคุณเหมือนกัน เออ พอแล้ว ไม่พูดอะไรหรอก
ขอบคุณฮะเจ๊
ครับ
พี่นา
ครับจริง
หนูเพิ่งจะมาเป็นน้องสาวพี่ได้ไม่นานแต่หนูก็รักพี่มากเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมน้องคนนี้นะคะ รักพี่ที่สุดเลย
ๆเคโคตรบื้อ
อ่าผมนะครับ จริงๆผมเพิ่งรู้จักอ่าอันนาที่ประเทศนี้ครับ แต่ว่าน่าจะเคยเจอกันที่ประเทศก่อน อ่าประเทศที่ชื่อว่า เอ ที เค ครับ
ฮะ
ว่าผมจำได้อยู่ว่า รัดเข็มขัดอะไรเงี้ยครับ อ่าอะไรครับรู้จักอยู่แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่ก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ใช่ครับก็รู้จักมาจากไอ้บอกแล้วครับก็ไปประเทศมันก่อนว่า ฝากดูแลอันนาด้วยนะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมา ก็เลย ว่าอันนาใครนะก็เลยคิดว่าอ๋ออยู่แก๊งเดียวกันนี่เองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักทุกคนเท่าไหร่นะ ยังยังจำหน้าทุกคนยังไม่ค่อยได้เลย ก็อยู่มาประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็ อยู่ด้วยกันก็สนุกดีครับ มี เสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม มีคนร่าเริงครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้ายังมี
ขอบคุณฮะ
วันพระมีหนเดียว
ขอบคุณครับ
เดอพี่อันนาเดอหนูได้เจอพี่ไม่นานแต่ก็สนิทกันมากๆเลยก็ไปเล่นด้วยกันก็ตอนเวลาที่อยู่กับพี่เดอมีความสุขมากๆเออก็รักพี่เหมือนพี่สาวแท้ๆเลย ก็รีบกลับมาวิ่งเล่นด้วยกันอีกนะ
ได้เลย
อืมส่วนพี่พี่ก็พูดไม่เก่งนะ ยินดีที่ได้พบยินดีที่ได้เจอนะแล้วก็ ยินดีที่ได้จากแล้วก็จะรอวันที่หนูจะกลับมานะอันนา หนูคือ พลังบวกอะ อยู่แล้วมันเฮฮา อยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขมีแต่พลังบวกๆอะ ก็รีบกลับมาเร็วๆแล้วกัน
ได้ครับพี่
ไว้เจอกัน
ครับ
ปิ้งพูดก่อนเลย
สำหรับปิ้งนะปิ้งก็รู้จักน้องได้เพราะว่าปิ้งได้มาอยู่เอ่อครอบครัวนี้ครอบครัวแรกเนาะ ก็อันนาก็เป็นเด็กที่น่ารักค่ะแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขขอบคุณอันนานะที่มอบเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้พี่อ่ะ ไปอยู่นู่นก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีแล้วดูแลตัวเองดีๆด้วยพี่รักอันนานะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
ก็ สำหรับเจ้ก็ รักหนูเสมอนะ หนูเหมือนน้องเจ้คนหนึ่งเลยมีอะไร คือคือคือรู้จักอันนาก่อนก่อนที่จะมาเป็นครอบครัว ที่นี่ด้วยซ้ำ เอ่อ ดีใจที่ได้ ก็ พี่รักหนูนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะพี่โจ
เออ <coughs> คือ ถ้าเป็น ช่วงแรกๆแล้วแบบว่ารู้ว่าอันอันนาจะไปอะไรเงี้ยพี่คงโล่งหูอะ แต่ว่า พอมันเป็นตอนนี้ อันนาไปพี่คง พี่คงเหงาหูอะ เพราะว่าแบบ เสียงอันนามันสดใสไง ได้ยินแล้วมันแบบมันมันก็ยิ้มมุมปากแล้วอะไรเงี้ย ก็น้องไปเติบโตพี่ก็จะให้กำลังใจให้น้อง ไปแล้วมีความสุขไปแล้วแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น สู้ๆนะ รักนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
นะ
ฮะ
พี่เป็นคนรับคำตอบของเรา คนแรกว่าเราจะเข้าตี๋หิ้ว พี่จำได้ ปกติ พี่อยู่กับแก๊งนี้มา เวลามีคนออกไปพี่จะ เจ็บช้ำน้ำใจอยู่เสมอเลยแต่วันนี้พี่ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยเพราะว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าสำหรับพี่แล้วอันนา แม้จะออกไปพี่ก็คิดว่าอันนาคงไม่ได้จากเราไปไหน ขอบคุณมากที่สร้างเสียงหัวเราะไปให้ขอบคุณมากที่ เป็นความสดใสให้พี่ มาตลอด ยังไงขอให้หนูโชคดีนะลูก
ขอบคุณครับ บอส
อืม ส่วนพี่ พี่พี่ไม่รู้นะว่าพี่จะพูดยังไงดีเพราะว่า ตัวของพี่เองพี่เป็นคนที่ พูดให้กำลังใจคนอื่นไม่เป็น
ฮะบอส
แล้วพี่ก็พูดไม่เก่งพี่ด่าเก่งอย่างเดียว
<laughs>
เอาเป็นว่าพี่จะให้กำลังใจเราในทุกๆเรื่อง พี่เข้าใจความรู้สึกอันนานะ
ครับ
เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจในสิ่งที่อันนาคิด แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่อันนาเป็นอยู่ตอนนี้ พี่ถึงไม่รั้งอันนาไว้ ทั้งๆที่ใจพี่อยากจะรั้งอันนาใจแทบขาดเลยแต่พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่รั้งอันนาไป อันนาก็จะไม่มีความสุข อันนาอาจจะรู้สึกดีที่พี่รั้งอันนาไว้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องในอนาคตที่อันนากำลังคิดอยู่ตอนนี้พี่พี่กลับมองว่า พี่ยินดีให้อันนาไป ถ้าเกิดว่ามันจะทำให้ชีวิตของอันนาดีขึ้น และพี่ก็ ยังรอ รับอันนากับครอบครัวของเราอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าตอนนั้นอันนา พร้อมจะกลับมาหรือยังไม่พร้อมจะกลับมาพี่ก็ จะถามเราก่อนว่าเราพร้อมไหม
ครับ
รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึง รู้สึกรักและเอ็นดูอันนา เพราะตอนที่พี่เริ่มมา ชีวิตพี่เหมือนอันนาเลยเว้ย พี่ถึงเข้าใจอันนาไง หลังจากนี้ ถ้าเกิดว่า เราคิดว่าทางนั้น มันดีมันโอเค ลุยไปให้เต็มที่ ทำมันให้เต็มที่ อย่าท้อ อย่าเอาคำของคน ที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรา มาทำให้เรารู้สึกแย่ ให้เรามองแต่ คนที่เขาให้กำลังใจเรา คนที่เขารักเรา คนที่เขา support เราจริงๆถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ คนกลุ่มนี้แหละที่เขาจะทำให้เราได้ไปต่อแบบสบายใจ และพี่เชื่อว่าวันนั้น คนจะรักอนนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้แน่นอน พี่เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณฮะบอส ขอบคุณฮะหมอมี
ครับก็
ผมมีผมมีกัน
หลังจากนี้ก็โชคดี ไหนมากอดซิอ้าเขียนให้แล้ว
รักนะครับ
ครับ วันไหนถ้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกเหงาก็ เข้ามาหาพวกเราได้ตี๋หิ้วยังยินดีต้อนรับอนาเสมอนะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ต๊อกกูกอดบอสได้ป่าวะ
เดี๋ยวก็โดนหรอก
ไปรุมกอดกันแบบเทเลทับบี้หนึ่งที
มากอดอันนากัน
แล้วผมกินข้าวอยู่ โอ้โห
โทษนะครับอีอีหมดแล้วครับ
ฮักธรรมดาเนี่ย
ผมยังไม่เคยฟังชื่อแอนนาเต็มๆเลยฮะชื่อแอนนาชื่ออะไรนะฮะ
อันนายายา
ยาฮู
คุณหูแล้วคุณหูแล้ว
ยาฮู
เอาเร็วเร็วใครยังไม่มากอดเร็วมาเร็ว
กอดไปแม่งเจอแต่หลังจะรอด
กลมกอดไปเถอะกอดไปเถอะเน้นกลมเน้นกลม
หนูจะไปลาทุกคนเลยนะคืนนี้
เขียวโปเต้
ทำไมมันมันทรงผมทรงเดียวกูเนี่ยโอ้
สายการบินไหนครับใช่มรสุมแอร์ไลน์หรือเปล่า
อุ้ยไม่น่าไปนะฮะน่ะ พี่ก็ไม่น่าขึ้น
ไม่วันนี้น้องยังไม่ไปแต่ที่เราพาน้องมาส่งที่นี่เพราะว่าคิดว่า ตอนที่น้องจะไปทุกคนไม่น่าจะรวมกันเยอะขนาดนี้โลแค่อยากให้ทุกคนได้พูดความในใจที่มีต่อน้องให้น้องได้ฟังไง
ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
เพราะว่าอันนาถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในแก๊งตี๋หิ้วแต่อันนาคือคนสำคัญในแก๊งตี๋หิ้วทุกคนเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
โทรหาดิ
อันนาหนูคุยกับป๊าป๊าแล้วใช่ไหมลูก
คุยแล้วแต่เหมือนไม่รู้ว่าป๊าป๊ามายัง
ป๊าป๊าเขาน่าจะทำใจไม่ได้นะ
กอดก่อนนะ
ขอบคุณฮะ
เดี๋ยว
แชทยิ้มสิแช
ผู้โดยสารขาออกรบกวนเอาขาเข้าด้วยนะครับ
ท
ขอบคุณค่ะ
ทำไมฮะประตูมันจะหนีบเหรอครับ
เอาเข้ามาถีบพี่เนี่ยแหละ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ
รีบกลับมาแค่นั้นแหละพี่บอกแค่นี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน หนูก็ จะบอกว่า <coughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย หนูรู้สึกว่าหนูโตเติบโตขึ้นมากขึ้นมากๆหนูรักพี่ๆเหมือนพี่ๆเป็นคนในครอบครัวหนูเลยแบบ รักมากๆนี่เป็นแก๊งแรกของหนูที่หนูได้เล่นนี่เป็นครอบครัวแรกของหนูที่หนูได้อยู่ ทุกคนทำให้หนูเติบโตขึ้นมาก แล้วก็ ขอบคุณบอสที่รับหนูเข้ามาอยู่ในครอบครัวขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ดูแลหนูเป็นอย่างดี ยังไงหนูก็เป็นอนาติฮิวฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เช่นกันครับ
เจอกันนะนะ
อันนาจะอยู่ในใจพวกเราเสมอค่ะ
รอนะเว้ยรอนะเว้ย
ต้องได้เจอกันนะ
อาทิตย์หน้า
เจอกันนะเว้ยเราต้องเจอกันนะเว้ย
ตรงนี้ดีตรงนี้ดีตรงนี้ดี
เออเจอกันนะเว้ย
นะเดี๋ยวไว้พี่นัดไป แอเรียนะลูก
ได้ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณน้อง น้ำลายทิ้งทิ้งน้องชอบน้องแอลมอน ขอบคุณที่มาทำให้พี่รู้สึกว่า พี่ พี่โตพี่โตแล้วก็พี่ก็ได้เป็นเด็กอีกครั้งเพราะเจอน้องๆเพราะว่า พี่รู้สึกว่าเราเหมือนพี่เลยเหมือนพี่กันหมดเลย
โตเขาเลิกร้องเพลงยังวะ
สู้ๆนะพี่ๆก็สู้ๆทุกคนพี่ๆทุกคนสู้ๆนะคะ
คนกลางวงนะ
ลงมาสาวอะไรตรงนี้
มันอีโมดเลยว่าพี่บาย
เว็บเจ็ด
บ๊ายบาย
สี่ร้อยหกสิบสาม
เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ
อุ้ย
อะไรกันเนี่ยปิ้ง
บายบาย
อันอันนายังติดค้างทำโทษบอยอยู่นี่หว่า
ใครใครเขาเอา บล็อกเกอรี่ไปไว้ตรงกลาง
ขอบคุณฮะไว้หนูพร้อมแล้วหนูแข็งแกร่งขึ้นหนูจะกลับมานะคะทุกคน
รอเสมอ
ยังรอเสมอนะครับ
ขอบคุณครับ